ลุงมาที่ศาลากลางจังหวัดอ่างทอง ลุงมาทำไม
มาร้องเรียนขอความเป็นธรรม เรื่องกรณีที่ผมโดนย้ายแล้วอ่ะ โดนฟ้องให้รื้อร้านบุกรุกที่สาธารณะ ชลประทานนะครับ แต่คู่กรณีที่เขาฟ้องผมอ่ะเขาก็โดนฟ้องเหมือนกันแต่เขายังไม่รื้อก็ผมก็อยากทราบว่าเหตุผลที่เขาไม่รื้อเพราะอะไร เขามีเหตุผลอะไรที่เขายังไม่รื้อเพราะคำสั่งศาลก็ มีมาแล้วอ่ะ ผม
เป็นอาคารที่พักอาศัยใช่ไหมฮะ
ที่ผมที่พักอาศัยแต่คู่กรณีเขาเป็น
ครับ ก็คือของคุณลุงเนี่ยเป็นที่พักอาศัยแล้วก็ส่วนของคู่กรณีก็เป็นอาคารที่อยู่ในบริเวณที่มีคำสั่งเหมือนกัน
ใช่ครับ ใช่ครับ
บริเวณตรงนั้นเนี่ยตั้งอยู่ที่ไหนฮะ
ที่ เขตเทศบาลตำบลป่าโมกครับ กับ
อำเภอ
อำเภอป่าโมกครับ พื้นที่ติดต่อกับตำบลเอกราชนะครับ
มีชาวบ้านพักอาศัยอยู่เยอะไหมฮะตรงนั้น
ก็มีหลายหลังคาเรือนเหมือนกัน
หลายหลังคาเรือนคุณลุงก็เป็นหนึ่งในชาวบ้านแล้วก็ที่ปฏิบัติตามคำสั่งศาล
ใช่ครับ ครับปฏิบัติตามคำสั่งศาลที่
เราย้ายออกตั้งแต่เมื่อไหร่ฮะเนี่ย
ประมาณ10 กว่าปีที่แล้วนี่ครับ
แล้วทุกวันนี้คือคุณลุงออกจากพื้นที่ตรงนั้นแล้ว
ใช่ครับ
แต่คู่กรณีของคุณลุง
ก็ยังอยู่ปกติ ยังไม่ได้ ยังไม่ได้ย้ายไปไหนเลย
เดี๋ยวถ้าสมมุติว่าคุณลุงบอกว่า10 กว่าปีที่แล้วนั่นคือ10 กว่าปีที่แล้วที่คุณลุงปฏิบัติตามคำสั่งศาลก็คือย้ายออก
ใช่ครับ
แต่ตัวของเขาเนี่ยจนถึงปัจจุบันเนี่ยยังไม่ย้ายออก
ยังครับ
ก็แสดงว่าในเป็นกรอบเวลาเดียวกันกับเรื่องคดีก็10 กว่าปีเหมือนกัน
ครับเขาอาจจะหลังกว่าผมหน่อยหนึ่ง หลังจากที่ผมโดนนะ
แต่ก็ประมาณ10 ปี
ครับประมาณนั้นนะ
ประมาณ10 ปีก็ยังอยู่ก็ยังไม่ได้ย้ายไปไหน
ก็ยังอยู่ครับ
อ๋อแล้ววันนี้ก็เลยมาพบท่านผู้ว่าราชการจังหวัด
ครับ เพื่อขอความเป็นธรรมว่า สาเหตุอะไรที่เขายังไม่รื้อนั่นแหละผมก็อยากทราบเหตุผลครับ
เนี่ยในส่วนของการเรียกร้องความเป็นธรรมเนี่ยคุณลุงจะมีแนวทางดำเนินการยังไงต่อไปฮะ หลังจากที่ร้องท่านผู้ว่าเสร็จแล้ว
ก็อยากให้ท่านผู้ว่าช่วยดำเนินการให้ข้อมูล ให้กระจ่างให้ผมรับทราบบ้างครับ
ก็คือให้ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเนี่ย
ใช่ครับ
ช่วยในเรื่องของการ ตรวจสอบข้อเท็จจริงแล้วก็มีการประชุมหน่วยงาน
ครับครับ ใช่ครับ
ที่รับผิดชอบเรื่องพวกนี้
ใช่ครับ
คือตอนนี้คุณลุงอยากได้ความกระจ่างแค่นั้นเองว่าเอ๊ะทำไม
อยาก
ฉันย้ายแต่อีกฝ่ายหนึ่งอยู่มาได้เป็น10 ปีแล้วไม่ย้าย
ก็ใช่ครับอยากได้ความกระจ่างครับ
มันเกี่ยวข้องกับตัวสถานที่ด้วยไหมที่เขาถึงยังไม่ได้ย้ายออกไป
มันก็ ผมก็บุกรุกเขาก็บุกรุก
อ๋อ มันเป็นที่อะไรครับคุณลุง
ที่ชลประทานครับ
ที่ชลประทาน แสดงว่าตรงนั้นเป็นทางน้ำ
ครับทางน้ำครับ
ทางน้ำเพื่อทำการเกษตรด้วยป่ะครับ
ใช่ทำครับทำการเกษตรครับ
อืม โอเคก็ยังไงขอให้คุณลุงได้รับความเป็นธรรมเร็วๆนะฮะ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ
เล่า
เบื้องต้น
เล่าให้ฟัง
คุย
คุย
เขาว่าเขาเป็นผู้ รักษากฎหมายเขาก็ต้อง
เมื่อแรกเขาเป็นนายก
ร้องเรียนเขาเป็นนายก
อ๋อคือเดิมเขาเป็นนายก
ครับ
แล้วตอนที่ว่าเป็นนายกเนี่ยตอนก่อสร้างได้มีการขออนุญาตถูกต้องไหมล่ะ
ไม่มี
อ้าวเสร็จแล้วเป็นนายกก็การก่อสร้างในพื้นที่
อันนี้เขาก่อสร้างมาก่อนแล้วครับ
ก่อนหน้านั้นก่อนที่เขาจะเป็นนายก
ใช่ครับ
อ๋อแล้วทำไมตอนนั้น ไม่ไปร้อง ให้อะไรนะท้องถิ่นได้ไปตรวจสอบในเรื่องของการก่อสร้างก่อนเพราะท้องถิ่นเขาก็มีอำนาจตามพรบควบคุมอาคารอยู่แล้วว่าถ้าสมมุติว่าสร้างผิดก็ต้องสั่งรื้อหรือสั่งดำเนินการอะไรตามอำนาจหน้าที่อยู่แล้วตอนนั้นก็ไม่มีแต่มันขึ้นถึงขั้นศาลแล้วล่ะก็ต้องรื้ออยู่แล้วล่ะ
ต้องเลย
เพราะว่าไม่ได้ไป รื้อตรงนั้นหรอก
เพราะว่ามันจะได้ไม่เหนื่อยครับท่าน
โอเค
ไม่งั้นผมว่าเดินสายเยอะ
แล้วทำไมต้องเขียนเลยขอความยุติธรรม
ครับ
อยากจะขนาดนั้นเอาลงดีกว่าเดี๋ยวจะกลายเป็นอ่างทองจะดังพวกข่าวพวกอย่างเงี้ยไม่ได้อะไรเลย
ของใครเนี่ยเป็นคนฟ้องเขา ทำไมไม่ปฏิบัติตาม หน้าที่และกฎหมายที่ศาลสั่งแค่นี้
เดี๋ยวคือถ้าไม่ปฏิบัติหน้าที่ศาลก็มีอำนาจที่จะบังคับอยู่แล้วตามกฎหมาย
แล้วหนึ่งผมไปร้องศูนย์ดำรงธรรมก็เงียบชลประทานก็เงียบ บังคับคดีก็เงียบเขาก็โยนกันไปโยนกันมา
ร้องศูนย์ดำรงธรรมเมื่อไหร่นานหรือยัง
ต้อง
ตั้งช่วงแรก
เอกสารไม่รู้อยู่ที่ไหน
เมื่อ10 กว่าปีที่แล้ว
ๆใช่ครับ
ไม่เมื่อไวๆนี่มี ไวๆนี่มี
วันนี้ผมยังไม่เห็นมีนะ
5-6 เดือนก่อนเมื่อว่าที่เกษียณนั้นมี ว่าต้องสืบเอกสาร
เดี๋ยวจะไปเรียกเรื่องดูว่าเขาดำเนินการอะไรไปบ้างแล้วอย่างไรนะ
ศูนย์ดำรงธรรม ใช่
หัวหน้าศูนย์มาเลยนะมาเป็นไงได้เห็นเรื่องนี้บ้างเนี่ย
กรณีเนี้ยมีเรื่องร้องเรียนมาเราก็แจ้งไปที่ชลประทานยามณีนะคะชลประทานว่าเกิดอะไรขึ้นแล้วก็ไปตรวจสอบแล้วปรากฏว่าก็มีการฟ้องอะไรเงี้ยแล้วสุดท้ายอ่ะศาลสั่งรื้อเขาก็รื้อไปบางส่วนแต่มีส่วนหนึ่งอะค่ะ
ครับ อืม
ที่เป็นตัวเก็บน้ำมันใต้ดินนะคะถังใหญ่อะค่ะ
ครับ
ตอนเนี้ยจะไม่มีหน่วยงานใดเลยที่มีความรู้ในเรื่องของการรื้อถอนนะคะ
แล้วเขาไม่เรียนรู้เหรอ13 ปีแล้ว
ก่อนหน้านั้นไม่ทราบค่ะแต่เราก็แนะนำว่าหนึ่งให้ลองไปคุยกับทางปตทอะค่ะเพราะปตทเนี่ยเขาน่าจะมีองค์ความรู้
ก็เป็นหน้าที่ของผู้ที่ทำผิดเขาก็ต้องไปประสานส่วนเกี่ยวข้องมาแก้ไขไง
ค่ะเพราะว่ายามณีเขาก็มีการดำเนินการมาค่ะแล้วเขาก็ไปติดตรงที่ว่าเขาไม่มีองค์ความรู้ใดๆแล้วการที่เขาจะไปรื้อถอนเนี่ยเจ้าของต้องยินยอมถ้าเจ้าของไม่ยิน ยอมเขารื้อเสร็จแล้วเขาจะไปเรียกเก็บค่าใช้จ่ายกับผู้จะเป็นเจ้าของใช่ไหมคะนาย หน่วยงานไหนมาทำการรื้อถอนได้เนื่องจากว่ามันต้องมีผู้เชี่ยวชาญเฉพาะมันฝังอยู่ใต้ดินนะคะ
ไม่ เหตุผลนี้เมื่อไหร่นานหรือยัง
ก็ประมาณสัก2 ปีอะค่ะ
2 ปีก็เป็นหน้าที่ของผู้ที่กระทำความผิดก็ต้องไปแก้ไขไง
ค่ะ
แล้วณวันนี้เขาถ้าเกิดทุกคน สมมติผมไม่ทำอะไรผิดแล้วผมบอกว่าผมยังไม่รื้อผมไม่พร้อม ยื้อไปเรื่อยๆกฎหมายต้องทำอะไรต่อไปขั้นตอน
ก็บังคับคดีเขาก็ไป ทางชลประทานยางมณีก็ไปหารือกับบังคับคดีหมดแล้วค่ะ
หารือเมื่อไหร่
หลายเดือนแล้วค่ะ
ตามหน่อยว่ายังไงผมเดี๋ยวผู้ว่าแทงหนังสือให้ก็ได้ที่ว่าเอามาร้องใหม่แล้วเนี่ย
ค่ะ
คืบหน้ายังไงต้องดำเนินการ1 2 3ยังไง ถ้าตอบไม่ได้คงไม่ใช่แล้วเพราะมันตั้ง13 ปีบวกอีกปีที่ผ่านมาระยะที่เขาตามมาเนี่ยคือถ้าเขาตอบ มาว่าเขาไม่ผิดหรือเขาผิดเขาเลยรื้อแค่ไหนยังไงก็ตอบมาจะได้ชี้แจงทาง ผู้ที่เขาเกี่ยวข้องทราบและที่สำคัญศาลสั่งให้รื้อแล้วมีไม่รื้อได้ด้วยเหรอ
ทุบไปนิดเดียวซีกเดียวยกอย่างว่าโต๊ะเนี่ยทุบแค่นี้ข้างบน
ก็
แค่นั้นเอง อาคารอยู่เฉย
แล้วตัว ปั๊มยังเปิดขายอยู่ด้วยไหม
เปิด
ยังเปิดขายอยู่ด้วย
ครับอยู่
ยังเปิดขายอยู่ด้วยยังเปิดขายอยู่ด้วย แล้วตอนเขาต้องไป เขาเรียกอะไรไปขออนุญาตการใช้การ อะไรอนุญาตใบอนุญาตที่ขายจำหน่ายน้ำมันน่ะ
ไม่รู้ว่ามีหรือเปล่าครับท่านผมไม่ล่วงเกิน
ขออนุญาตนะคะท่านบางส่วนที่ลุกล้ำเข้าไปในชลประทานนะคะแต่ว่าไม่ได้
เรื่องนี้
อ๋อไม่ได้ทั้งหมดอ่ะเดี๋ยวผมฟังรับฟังทางนี้ก็รับฟังทางนี้ก็รับฟังเดี๋ยวผมขอดูก่อนไม่ใช่คือถ้าเกิดเราคุยไปเรื่อยมันก็จะกลายเป็นสภากาแฟไปเรื่อยเพราะผมยังเพิ่งได้เห็นเรื่องแต่ว่า
ใช่
มันคงมีที่มาที่ไปแล้วก็มีวิธีการดำเนินการอยู่แล้วล่ะทางกฎหมายนะเดี๋ยวจะดูให้นะ
แล้วที่ดินก็ไปวัด นะจะไปปักหลักเขต ก็ไม่ปักผัดไปแล้วกลับเมื่อต้นเดือน ต้องถามชลประทานชลประทานก็หัวเสียเพื่อจะไปปักหลักเขต ที่ดินก็ผัด
ก็ไม่เป็นไรก็เดี๋ยวจะได้ดูข้อมูลแล้วเดี๋ยวเชิญส่วนเกี่ยวข้องมาดูซิว่าปัญหานี้มันแก้ไขไปยังไงแล้วดำเนินการไปยังไงแล้วนะ
ท่านกำชับที่ดินหน่อยจบเลยมา ปักเขตแล้วค่อยซื้อ
ทุกส่วนที่เกี่ยวข้องอ่ะทุกส่วนที่เกี่ยวข้องทั้งชลประทานทั้งที่ดิน
ใช่ ครับ
หรือ ถ้ามันไปเกี่ยวข้องในเรื่องของเอ๊ะเขาห้ามทุบไปแล้วเนี่ยแล้วการจำหน่ายถูกต้องหรือเปล่า <laughs> เดี๋ยวมันจะเป็นเรื่องอื่นไปอีก ได้ติดตาม
พอ เขารื้อบนพื้นดินนะคะแต่ใต้ดินยังไม่ได้รื้อ
ถ้าไม่รื้อใต้ดินแล้วไปใช้ประโยชน์
บนพื้นดินก็ไม่รื้อครับท่านไม่รื้อเลย
มีการ
ยังอยู่เต็มเลย
รื้อถอนบางส่วน
ไม่กับบ้านผมอยู่นะ
ใครจะมา ใครจะมาร้านอาหารป่าเหลิงใครจะมาแพป่าเหลิงมันก็เลยไปอยุธยาก็เลยสุพรรณหมดแหละเพราะ ครับเดี๋ยวหัวหน้ารีบ ไปประมวลเรื่องแล้วก็เอามาให้ผมดูก่อนแล้วเดี๋ยวเชิญเดี๋ยวเข้ามาคุยว่ามันติดขัดอะไรยังไงนะ
ดีครับ
วิธีการปิดหมายวางหมายอะไรของเขาก็มี
ตอบอย่างนี้มันตอบไป เป็นบางครั้งครั้งครั้ง ตอบลักษณะนี้
เดี๋ยวลอง
ถูกแล้วครับ
เดี๋ยวลองไปดูผมว่า ไอ้ที่ตอบแต่ละครั้งมันมีเหตุผลอะไรยังไงมี
ถูก
นะเดี๋ยวจะดูให้แต่ถ้าเกิดมาเล่าให้ผมฟังนี้ผมรับฟังทั้งสองฝ่ายข้อเท็จจริง
ต้องครับ ถูกต้องรับฟังสองฝ่าย
จะได้เอามา ไม่ได้ว่าเอ๊ะเอียงไปทางนี้หรือไม่ฟังทางนี้มันก็ไม่ได้
ไม่ต้องเอียง ผมต้องการความ ยุติธรรม
แล้วทำไมต้องเขียนยุติธรรมอะไรมันที่นี่มันไม่ยุติธรรมหรือไงยุติธรรมอยู่แล้ว เขียนอย่างนั้นเลยนะ อ๋อ
เรียกร้องความยุติธรรม
ขอบคุณมากขอบคุณมากครับ
ผู้ว่าขอบคุณมากครับ
ครับครับ
โอเคต้องให้
ป๋อง
ท่านสามารถติดตามข่าวสารจากทีมงานข่าวตื้น ได้ที่ช่องทาง Facebook สืบจากข่าว และช่องทาง YouTube SV Channel ข่าวสารที่ท่านกำลังติดตาม จะไม่พลาดอีกต่อไป